สวัสดีตอนเช้าจากแอดิเลดประเทศออสเตรเลียจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพาอั่นมาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนยามมื้อเช้าคือเก่าจ้ะโอ้ยมื้อนี้หนาวคักจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้านี่ตอนยายเว้าอยู่นี่ก็สิบเอ่อเจ็ดโมงครึ่งจ้ะพี่น้องแต่ว่าอากาศอยู่ที่สิบห้าองศาจ้ะฟ้าก็เป็นครึ้มๆเป็นเหมือนจะมีฝนจ้ะพี่น้องแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศเย็นจ้ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้อันฟ้ามืดแบบนี้จ้ะปกติแล้วช่วงนี้อยู่อันออสเตรเลียสิเป็นหน้าร้อนเด้อจ้ะพี่น้องอากาศก็สิเป็นบางมื้อร้อนบางมื้อหนาว จ้ะ จังมื้อนี้อากาศสิลงต่ำสุดเด้อจ้ะอยู่ที่ยี่สิบเอ่อ สูงสุดนี่ยี่สิบสามต่ำสุดนี่สิบสองจ้ะพี่น้องมื้อนี้จ้ะแล้วก็บ่น่าจะมีแดดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายอั่นสิเฮ็ดอั่น pork vindaloo ก็คือเป็นอาหารอินเดียจ้ะพี่น้องสิเฮ็ดกับข้าวเช้าให้พ่อใหญ่กินจ้ะจ้ะตอนนี้ยายก็ ล้างเอาหมูล้างน้ำเสร็จแล้วเด้อจ้ะอันนี้ยายก็สิมาหั่นจ้ะพี่น้องยายสิหั่นเป็นลูกเต๋าเด้อจ้ะเป็นรูปลูกเต๋าจ้ะ จ้ะพี่น้องตอนนี้เนื้อหมูของยายก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเสร็จแล้วจ้ะอันนี้ยายก็สิมาหมักด้วยเครื่องนะจ้ะเป็นเครื่องวินนาลูจ้ะจะเป็น อารมณ์แบบคล้ายๆพวกไอ้พริกแกงพะแนงพริกแกงเขียวหวานบ้านเฮาแปงสั่นล่ะจ้ะพี่น้องนี่เขาเจ้าจะเป็นแบบสำเร็จมาแล้วจ้ะหลังจากที่ ยายคลุกเคล้าหมูกับอันเครื่องปรุงให้เข้ากันแล้วยายก็สิหมักถิ่มไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องหลังจากชั่วโมงครึ่งที่เฮาหมักหมูไว้แล้วเนาะจ้ะบัดนี้ยายสิมาเริ่ม ในการเฮ็ดกับข้าวเลยจ้ะบัดทีนี้ยายสิผัดหอมขาวหรือว่าหอมหอมหัวใหญ่ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ผัดจนหอมเริ่มเป็นสีน้ำตาลเด้อจ้ะพี่น้องแล้วเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปเลยจ้ะ แล้วเราก็ผัดจนเนื้อหมูเราเป็นสีขาวเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องหลังจากที่หมูเราสุกแล้วเนาะจ้ะหมูเป็นสีขาวแล้วยายก็สิมาใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้จะเป็นน้ำล้างชามที่ยายหมักจ้ะหมักเนื้อ หมักหมู แล้วยายก็เติมน้ำร้อนลงไปอีกจ้ะพี่น้องแล้วยายก็สิปิดฝาไว้จ้ะ ก็สิรอประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบนาทีจ้ะพี่น้อง จ้ะตอนนี้อ่า pork vindaloo ของยายก็ เสร็จแล้วจ้ะ ก็สิพร้อมกินแล้วจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวเช้ากับยายจ้ะบัดนี้ ของยายสิเป็นใส้กรอก ใส้กรอกจ้ะพี่น้อง กับตำแจ่วพริกดิบบ้านเฮาจ้ะ ของพ่อใหญ่ก็สิเป็นผัดผัก แล้วก็มีพอร์กวินดาลูที่ยายเฮ็ดมื้อเช้า เฮ็ดอันเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง จ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่กดติดตามให้ยายเอ๋จ้า สวัสดีจ้า